ฮัลโหล สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้พี่จะมาสอนวิธีจำตารางค่าความจริงในวิชาตรรกศาสตร์นะครับ มันจะเป็นเบื้องต้นในการที่จะวะมาดูว่ามันสมเหตุสมผลไหม ซึ่งพี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะออกไหม แต่ว่าหลายโรงเรียนพิเศษเขาจะบอกว่ามันจะออกเกิน งั้นพี่จะมาสอนวิธีจำตารางค่าความจริงทางตรรกศาสตร์นะครับ ก่อนอื่นเลยเราต้องมาทราบกันก่อนว่า ประพจน์คือเราต้องทราบก่อนว่ามันในตรรกศาสตร์ในภาษาไทยมันจะแบ่งเป็นประโยคใช่ไหม แต่ว่าประโยคมันไม่เสมอไปที่จะเป็นประพจน์ ประพจน์คือประโยคที่บอกได้ว่าเป็นจริงหรือเท็จ ประพจน์คือสิ่งที่จะบอกได้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จ อย่างเช่น เอ่อ วันนี้ฝนตก วันนี้ฝนตกจริง ก็บอกว่าได้ว่าจริง ถ้าวันนี้ไม่ได้ฝนตก เราก็บอกว่าว่าเท็จ ก็คือบอกได้ว่าเป็นจริงหรือเท็จ อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น น้องก็จะเข้าใจคำว่าประพจน์แล้ว อย่างถ้าพี่บอกว่า x เป็นจำนวนจริง ถ้าพี่บอกว่า x เป็นจำนวนจริงอย่างนี้ จะถือว่าประโยคนี้เป็นประพจน์หรือไม่ครับ น้องๆลองตอบดู หนึ่ง สอง สาม อ่า ประโยคนี้ไม่ถือว่าเป็นประพจน์นะครับ เนื่องจากเราว่าเราไม่รู้ว่า x คืออะไร เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราแทนค่า x เข้าไป อย่างเช่นเราแทน x ถ้าเราบอกว่าเราเปลี่ยนประโยคนี้เป็น หนึ่ง เป็นจำนวนจริง ถ้าเราเปลี่ยนประโยคเป็นหนึ่งเป็นจำนวนจริง ประโยคนี้จะกลายเป็นประพจน์ทันที เพราะว่าเราสามารถบอกได้ว่ามันคือจริง แต่ถ้าอย่างนี้เราจะเรียกประโยคลักษณะนี้ว่าประโยคเปิดนะครับ ลายมือพี่อาจจะเละมากๆเลยนะครับ อ่า ต่อไปเราจะมาสอนเครื่องหมายทางตรรกศาสตร์นะครับ เครื่องหมายทางตรรกศาสตร์จะมีอยู่สี่ แต่ว่าถ้าเรียนลึกลึกลงไปในระดับสูงขึ้นไปมันจะมีมากกว่าสี่ ซึ่งมัธยมเขาจะเรียนแค่สี่ตัวก็คือ และ หรือ ถ้าแล้ว ก็ต่อเมื่อ และ หรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อ อย่างเช่น อันนี้เช่นไม่ได้ฮะ ต้องขึ้นตารางเลยนะครับ อ่ะ พี่บอกก่อนมีและ หรือถ้าแล้วก็ต่อเมื่อ ประโยคที่จะเอามาเชื่อมด้วยเครื่องหมายพวกนี้จะต้องเป็นประพจน์นะครับ ไม่เช่นนั้นมันจะไม่สามารถเอามาทำแบบนี้ได้ ซึ่งเราจะแทนประพจน์ด้วยตัวอักษร P Q R S จุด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  อันนี้ที่เขานิยมกันนะครับ เวลาเราเขียนอย่างเช่นเราเขียนอย่างนี้ P และ Q นี่อย่างนี้ครับ หรือ P ถ้าแล้ว Q โอเคนะครับ อ่า เราจะขึ้นตารางกันเลย เราจะเขียน P กับ Q ไว้อย่างนี้ ตรงนี้เราจะเขียนว่าและ หรือ ถ้าแล้ว ก็ต่อเมื่อ ในภาษาอังกฤษและก็คือ and หรือคือ or ถ้า ถ้า ถ้าแล้ว ถ้าแล้วก็คือ if if only และถ้าเกิดเป็นก็ต่อเมื่อคือ if and only if นะครับ ก็ พี คิว เราก็จะมาเขียน อันนี้เหมือนแจกแจงความน่าจะเป็นเลยครับ จริง จริง เท็จ เท็จ แล้วก็จริง เท็จ จริง เท็จ P เครื่องหมายและเนี่ย เราจะตีว่ามันเป็นความยุ่งยาก เมื่อไหร่ที่มีเท็จ มันถือว่าเป็นเท็จหมดเลย เพราะว่ามันจุก และเนี่ยเป็นคนจุกจิก เราจะเขียน F F F ไปเลย และจริง และจริง ถึงจะเป็นจริง ส่วนหรือเนี่ย เป็นคนง่ายๆ แค่มีจริงตัวหนึ่ง ก็ถือว่าจริงแล้ว ก็จะเป็นจริง จริง จริง เท็จ ส่วนเครื่องหมายก็ต่อเมื่อ ถ้า ถ้าจะเอาแบบเบื้องต้นก่อนก็จำแบบง่ายๆ ก็คือ เราสมมุติว่าให้ประโยคประพจน์ P คือ แม่ แม่สัญญาว่าจะซื้อขนมมาให้ แม่สัญญาว่าจะซื้อขนม ส่วน ส่วน Q คือแม่ซื้อหรือไม่ซื้อขนม เอา เอาใหม่นะครับ อย่างเช่น งั้นมาเริ่มเลยดีกว่า ถ้าแม่ซื้อขนมมาให้ เอ้ย ขอโทษน้อง เดี๋ยว ถ้า ถ้าแม่สัญญาว่าจะซื้อขนมมาให้ แล้วแม่ซื้อมาให้ ลูกก็จะพอใจก็คือจริง ถ้าแม่สัญญาว่าจะซื้อขนมมาให้ แต่แม่ไม่ได้ซื้อมาให้ ลูกไม่พอใจก็เป็นเท็จ ถ้าแม่ไม่ได้สัญญาจะซื้อขนมมาให้ แต่แม่ซื้อมาให้ ก็ยังพอใจอยู่ก็เป็นจริง ถ้าแม่ไม่ได้สัญญา แล้วแม่ก็ไม่ได้ซื้อ แล้วก็เฉยๆ มันก็ยังจริง หรือจะจำว่า ถ้าแล้วจะ จะเป็นเท็จก็ต่อเมื่อ ถ้าแล้วจะเป็นเท็จก็ต่อเมื่อ จริง ถ้าแล้วเท็จ จะจำอย่างนี้ก็ได้ หรือจะจำเป็นแม่สัญญาแล้ว แต่แม่ไม่ซื้อมาให้เป็นเท็จก็ได้นะครับ ส่วนเครื่องหมายก็ต่อเมื่อเนี่ยจะเหมือนตาชั่ง มันจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อสองข้างเท่ากันก็คือจริง จริงก็ต่อเมื่อจริงก็จะเป็นจริง เท็จก็ต่อเมื่อเท็จก็จะเป็นจริง ส่วนอีกสองอันไม่เท่ากันก็เป็นเท็จไปทั้งคู่ นะครับ บางที่เขาจะสอนง่ายๆก็คือว่า P และ Q เป็นจริงกรณีเดียว คือจริงและจริง P หรือ Q เป็นเท็จกรณีที่เป็นเท็จและเท็จเท่านั้น P ก็ต่อเมื่อ Q จะเป็นเท็จก็ก็คือ T ถ้า P เป็น T และ Q เป็น F ส่วนก็ต่อเมื่อจะเป็นจริงก็ต่อเมื่อสองข้างเหมือนกัน ถ้าน้องจำตารางนี้ได้แล้ว พี่จะตั้งโจทย์ให้น้องลองทำดู อ่า อันนี้สรุปค่าความจริงเท่ากับอะไรครับ อันนี้คือเครื่องหมายค่าความจริงเท่ากับ จริงและจริงก็คือจริงถูกต้องไหมครับ เพราะว่าและเป็นคนเรื่องมาก ถ้ามีเท็จจะเป็นเท็จ แต่นี่จริงทั้งคู่ก็คือจริง ส่วนแล้วพอจริงหรือเท็จ จริงหรือเท็จ ก็ยังเป็นจริง เพราะหรือไม่เลือกมาก แค่จริงตัวเดียวก็จริงแล้ว แล้วต่อมา อย่างเช่น T ถ้าแล้ว F หรือ T อย่างนี้มีค่าความจริงเป็น T ถ้าเท็จเป็น จริงถ้าเท็จเป็นเท็จ เท็จหรือจริงก็ยังจริงนะครับ โอเคนะครับ วันนี้จะ พอเท่านี้ก่อนนะครับ